กราบสวัสดีท่านผอ
จ้ะ
ท่านผอโรงเรียนวัดปากพิงตะวันตกด้วยนะครับ ครับ
ครับผม
ก็พวกผมเป็นนิสิตพละศึกษาจากมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ เอ่อจะมาสัมภาษณ์ผอในรายวิชาความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนและชุมชนนะครับ เอ่อรบกวนผอแนะนำตัวกับ นิสิตนิดนึงครับ
ค่ะก็สวัสดีค่ะผอกิติยาทองแก้มนาคนะคะก็เรียกเรียกง่ายๆก็ได้ผอตักนะคะเนาะจะได้เป็นกันเอง ก็เป็นผอที่เนี่ยค่ะเริ่มเป็นตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ
ครับ
เอ่อประมาณปีหก ปีห้าเก้านะลูกเนาะ
ครับ
เอาปีหกสองปีหกค่ะก็ประมาณสี่ห้าปีละที่ที่มาอยู่ที่นี่เนาะ
ครับ
จ้ะ เป็นข้อมูลเบื้องต้น
ครับ
โอเคลูกค่ะต่อเลยครับ
โอเคครับ งั้นอ่าคำถาม แรกที่พวกเราจะสัมภาษณ์ท่านผอนะครับก็คือเอ่อขอสอบถามเรื่องข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนนิดนึงครับรบกวนผอชี้แจงตรงนี้นิดนึงครับ
ค่ะข้อมูลพื้นฐานเนาะให้ให้ผอแชร์ไหมลูก
อ่าถ้าผอสะดวกก็รบกวนนิดนึงครับ
จ้า นะ จริงๆข้อมูลพื้นฐานนะคะ ก็ ที่อยู่เนาะที่ตั้งก็จะเป็น เอ่อตั้งอยู่ตำบลงิ้วงามนะคะเนาะอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเลยนะ ก็เป็นโรงเรียนในสังกัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่งนะคะเนาะมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบสองคนนะ ปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็คุณครูประจำการเนี่ยค่ะมีทั้งหมดสิบสามคนเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานคร่าวๆค่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยถ้าเกิดว่าพวกเราอยากได้รายละเอียดเชิงลึกเนาะเดี๋ยวพอจะส่งเป็นไฟล์เอ่อ เอส เอ อาร์ ของโรงเรียนไปให้นะคะเนาะ
ได้ครับขอบพระคุณมากครับ
จ้า
ครับครับสำหรับคำถามต่อไปนะครับผอ การวางแผนทำงานร่วมกับชุมชน ของโรงเรียนนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะจริงๆการวางแผนการทำงานร่วมกับโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนทุกโรงเรียนเนาะเขาจะมีคณะกรรมการที่เขาเรียกว่าคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เนาะก็ขึ้นอยู่กับไซส์ถ้าเป็นไซส์ใหญ่เลยนะคะก็จะมีทั้งหมดสิบห้าคนแต่ถ้าเป็นไซส์เล็กๆเนี่ยค่ะก็จะมีแค่สิบห้าคนก็จะมีตัวแทนของแต่ละฝ่ายเลยฝ่ายท้องถิ่นตัวแทนผู้ปกครองตัวแทนศิษย์เก่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผู้ทรงคุณวุฒิอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีเข้ามารายละเอียดเนี่ยผอก็จำได้ไม่หมดเนาะเดี๋ยวพวกเราอาจจะหาเพิ่มเติมนะคะว่าคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างเนาะถ้ามีเก้าคนตัวแทนฝ่ายสงฆ์อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะเนาะว่าโรงเรียนเนี่ยต้องสรรหามาก่อนเลย นะคะเพื่อที่จะได้มาวางแผนขับเคลื่อนการดำเนินงานของโรงเรียน เนาะ อ่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆแผนก็คือแผนปฏิบัติการหรือแผนพัฒนาของโรงเรียนเนาะก็เริ่มตั้งแต่การวิเคราะห์สภาพบริบทชุมชนเลยลูกสภาพปัญหาของชุมชนเนาะความต้องการของชุมชนที่อยากจะพัฒนาเด็กอยากให้เด็กๆได้เรียนรู้อะไรโรงเรียนก็นำเสนอไปว่าโรงเรียนจัดการศึกษาโดยใช้หลักสูตรนี้ ในปีนี้มีแผนการพัฒนามีโครงการมีกิจกรรมอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องให้ทางคณะกรรมการเนี่ยมาช่วยดูแล้วก็สอบถามเขาว่าเขาเห็นชอบหรือเปล่าหรือเขาอยากจะเพิ่มเติมอะไรให้กับโรงเรียนไหมอย่างเงี้ยค่ะแผนพัฒนาแผนปฏิบัติการต้องผ่านการเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเนาะพอทำเสร็จแล้วค่ะเราก็จะเสนอไปที่สำนักงานเขต อ่าโรงเรียนก็ดำเนินการตามแผนเลย อ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการวางแผนการมีส่วนร่วมเนาะก็คือทั้งหมดเลยอะค่ะตั้งแต่การจัดการเรียนการสอนเลย แผนพัฒนาโรงเรียนเลยทั้งทุกด้านเนาะทั้งวิชาการงบประมาณการเงินพัสดุนะอันนี้พอสอบถามนิดนึงเนาะพวกเรารู้บริบทแล้วเนาะว่าการบริหารงานโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะต้องมีองค์ประกอบทั้งหมด มีงานประมาณสี่ฝ่ายพอทราบแล้วใช่ไหมคะ อ่าทำหน้างง
พอทราบอยู่บ้างครับ
อ่าโอเคเนาะก็ขึ้นอยู่กับโรงเรียนเล็กโรงเรียนใหญ่นะคะแต่ว่างานหลักๆก็จะมีสี่ฝ่าย แล้วก็ ทุกฝ่ายก็จะมีแผนงานโครงการเนาะเหมือนที่นิสิตทำโครงการเนี่ยแหละค่ะแต่ละฝ่ายก็จะมีโครงการตรงนี้ค่ะเราก็ต้องให้คณะกรรมการเห็นชอบ อ่าอันนี้เป็นส่วนการดำเนินงานตามแผนเนาะทีนี้มันก็จะมีงานที่เป็นแบบงานของชุมชนเอง อันนี้ค่ะก็คือถ้าชุมชนขอเรามาขอนักเรียนไปมีส่วนร่วมไปร่วมกิจกรรมหน่อยเนี่ยค่ะเราก็ไปเนาะไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของกิจกรรมเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนเนาะพวกจิตอาสาอย่างเงี้ยค่ะกิจกรรมวันสำคัญต่างๆแต่มันก็มันก็บูรณาบูรณาการเชื่อมกันในแผนงานของโรงเรียนอยู่แล้วเนาะ เออประมาณนี้ค่ะเอ่องานเอ่อกิจกรรมของตำรวจสมมุติเนาะมีการตรวจปัสสาวะหรือว่ามีการคัดกรองเด็กใช้สารเสพติดเนี่ยเขาก็มามีส่วนร่วมกับเรามาทำค่ายอะไรอย่างเงี้ยให้ให้กับเรา เนาะของอนามัยก็จะมีเรื่องของการตรวจสุขภาพปากสุขภาพฟันอย่างเงี้ยนะคะการวัดสายตาการประเมินพัฒนาการอย่างเงี้ยค่ะก็เชื่อมกัน กับอนามัยหรือที่เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่ารพสตเนาะ อ่าเขาก็จะเข้ามามีส่วนร่วมกับเราตรงนี้ด้วยค่ะ ส่วนทางอบตนะคะเนาะอบตก็จะเป็นในส่วนของการรักษาความปลอดภัยที่หลักๆก็จะมีเรื่องของพ่นยุงนะคะที่ช่วยมาช่วยเราด้วยเนาะพ่นพ่นยุงถ้าช่วงไหนมีโรคระบาดหรือว่าอย่างมีปากเท้าเปื่อยเนี่ยค่ะอนามัยก็จะแจ้งแล้วว่าตอนเนี้ยมีนักเรียนป่วยแล้วนะคุณครูต้องปิดโรงเรียนต้องปิดเพื่อทำความสะอาดโรงเรียนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแจ้งมา บางทีโรงเรียนปิดแต่ว่ามีเด็กติดเชื้ออยู่เนี่ย เราไม่รู้เนาะแต่ว่าอนามัยก็มีหนังสือแจ้งมาถึงผอแล้วว่าต้องปิดแล้วนะเอออะไรเงี้ยค่ะเริ่มระบาดเยอะแล้วในโรงเรียนประมาณนี้เนาะ ค่ะก็ทั้งอนามัยสถานีตำรวจเนาะรพสต ส่วนกำนันผู้ใหญ่บ้านอย่างเงี้ยค่ะส่วน ส่วนนี้ก็เข้ามามีส่วนร่วมเรื่องของอสมพวกนี้ค่ะเข้ามามีส่วนร่วมทุกกิจกรรมเลยเนาะ อบตก็จะมีพัฒนาเรื่องของวิชาชีพเนาะอาชีพต่างๆในชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ การทำอาหารแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆในชุมชนโอท็อปต่างๆเนี่ยค่ะเขาก็จะมาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับเราด้วย ทั้งทางโรงเรียนขอไปด้วยแล้วเขาก็มีโครงการของเขาเองที่จะมาใช้กับ เด็กๆด้วยนะคะให้ความรู้กับเด็กๆด้วย อ่าประมาณนี้ก่อนเนาะเป็นภาพกว้างๆ
ครับเอ่อส่วนคำถามต่อไปนะครับเอ่อมีกิจกรรมอะไรบ้างที่ชุมชนในในพื้นที่ local เนี่ยครับเขามีส่วนร่วมกับโรงเรียนเรานะครับแล้วก็เขามีเอ่อผลการดำเนินงานเป็นอย่างไรบ้างครับ
หมายถึงผลการดำเนินงานโครงการของชุมชนใช่ไหมลูก
ใช่ครับที่มันมีส่วนร่วมให้กับโรงเรียนเนี่ยครับที่แบบว่าชุมชนโดยรอบอย่างเงี้ยครับ
ถ้าเป็นงานของชุมชนเนาะต้องโดยส่วนมากที่มาร่วมกับโรงเรียนนะคะมันก็จะมีงานที่เป็น เอ่อโครงการเขาเรียกว่าโครงการที่ทำเป็นประจำเนาะ อ่ายกตัวอย่างเช่นเนาะยกตัวอย่างเช่นงานอ่าสภานักเรียนหรือสภาเด็กและเยาวชนอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นงานของอบตเนาะเขาก็จะมาประชุมทีมสภานักเรียนที่โรงเรียนอันนี้หนึ่งกิจกรรมแล้วเนาะ เอ่อแล้วก็มีอะไรอีก เอ่อถามว่าสำเร็จไหมมันก็บรรลุวัตถุประสงค์แล้วก็เป้าหมายตามโครงการที่เขาได้ได้วางไว้เนาะเป็นโครงการของเขานะคะเนาะแต่ที่พอสังเกตดูมันก็บรรลุ ทุกโครงการเนาะมันจะเป็นโครงการหนึ่งวันเสร็จอะค่ะมันมันจะไม่ได้เป็นลักษณะโครงการต่อเนื่องเนาะ เป็นโครงการประจำแล้วก็ระยะเวลาช่วงสั้นๆอย่างเงี้ยค่ะ อ่าอย่างถ้าทางอนามัยเองก็จะเป็นเรื่องของเออเขาเรียกว่าอะไรนะยุวะ ยุวะยุวะอ่าเหมือนยุวะ ยุวะออยอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะก็คือเข้ามาอบรมให้นักเรียนอบรมเสร็จแล้วก็ ขยายอ่าอบรมเสร็จให้นักเรียนมีความรู้แค่นี้ค่ะแล้วก็ไม่ได้มีอะไรต่อเนื่องเออไม่ได้ไม่ได้มี เหมือนให้ความรู้แล้วก็จบละบรรลุเป้าหมายวัตถุประสงค์ของเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนทางวัดทางวัดก็จะเป็นเหมือนกิจกรรมวันสำคัญนะคะซึ่งโรงเรียนตั้งอยู่ในแผนของเราแล้วนะ เออเราก็ไปร่วมร่วมกับชุมชน ค่ะ จริงๆมันก็มีเยอะนะที่เขามาร่วมอ่ะลูกมันมันก็แล้วแต่สถานการณ์ด้วยเนาะบางทีอ่ะสมมติว่าช่วงนี้กลุ่มผู้สูงอายุ
ครับ
เอ่อชมรมผู้สูงอายุอย่างเงี้ยค่ะมีกิจกรรมตรวจสุขภาพเงี้ยค่ะชุมนุมอยน้อยเราก็ไปร่วมไปให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเอ่ออาหารกินหวานมันเค็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ครับก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลมากๆเลยนะครับ ก็ วันนี้พวกผมก็ขอขอบคุณท่านผอที่สละเวลามาให้พวกเราสัมภาษณ์นะครับ
โอเคลูกต้องขอโทษพวกเราด้วยเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่า
ครับ
ขอแจ้งพี่จอยไปตั้งแต่เจ็ดโมงห้าสิบแล้วแหละแต่ว่าพี่จอยอาจจะไม่ยังยุ่งอยู่อาจจะไม่ได้ไปเนาะพวกเราก็เลยต้องเสีย
ครับ ไม่เป็นไรครับ
เออครูฝน
ครับก็ได้ไปเก็บภาพบรรยากาศโรงเรียนด้วยไงครับก็โอเคครับ
พวกลูกได้เจอครูฝนไหม
เจอแล้วครับเจอแล้วครับ
ครูฝนพูดเรื่องทุนชุมชนให้ฟังไหมครับ
ก็ตอนแรกจะให้อ่าพี่เขาพูดให้ฟังแล้วครับแต่ว่าเหมือนเขาบอกว่าเดี๋ยวให้ผอมาพูดทีเดียวดีกว่าครับเพื่อว่าข้อมูลจะได้แน่นกว่าเงี้ยครับ
งั้นงั้นพอ
ครับจะได้ครอบคลุมกว่า
ขอเสริมนิดนึงแล้วกันเนาะเรื่องของทุนชุมชนนะคะเนาะก็
ครับ ได้ครับ
เนี่ยอ่านอกจากนอกจากเรื่องของแผนพัฒนาแผนปฏิบัติการแล้วนะคะเนาะการดำเนินงานตามโครงการต่างๆที่ต้องให้คณะกรรมการสถานศึกษาเห็นชอบแล้วเนี่ยโรงเรียนเนี่ยค่ะก่อนทำแผนเนี่ยโรงเรียนจะมีกิจกรรมอีกอันนึงที่จะไม่เหมือนโรงเรียนอื่นเลยเนาะเขาเรียกว่าการศึกษาทุนชุมชน นะคะเนาะอ่ะทีนี้ ทุนชุมชนที่ผอศึกษาเนี่ยผออยากสอบถามพวกเรานิดนึงว่าใครเคยมาร่วมกิจกรรมแล้วบ้าง
ทุก ทุกทุนชุมชนไม่น่าเคยไปนะครับเคยไปแค่เป็นกิจกรรมที่ไปนันทนาการให้เด็กในโรงเรียนเมื่อปีที่แล้วครับที่มาเรียนทำกิจกรรมทางพละอะครับ
อ๋อที่มากับอาจารย์เอเนาะอ่าโอเค
ใช่ครับใช่
งั้นผอจะขออนุญาต เอ่อแชร์ให้พวกเราสักนิดได้ไหมคะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ได้ครับยินดีเลยครับ
โอเคนะลูก โอเคอันนี้หน้าจอขึ้นเป็น PowerPoint ไหมคะ
ขึ้นแล้วครับ
โอเค อ่า แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวนะลูกมันมีอีกอันนึงเรื่องของทุนชุมชน อืมมันต้องตัวนี้ตอนนี้หน้าจอเห็นเป็นสีฟ้าๆไหมคะ ใครเห็นหน้าจอยังไงบ้าง
ยังเห็นเป็นสไลด์อยู่เลยครับ
อ๋อโอเคนะลูกนะ
ครับ
มันมันได้ขึ้นว่าศึกษาชุมชนเชื่อมโยงการจัดการเรียนรู้ไหมคะ
ไม่นะครับ
อ๋อเป็นสีม่วงอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูก เดี๋ยว stop share แล้วก็แชร์ใหม่ อ่าโอเค ตอนนี้เห็นเป็น ศึกษาชุมชนเชื่อมโยงการจัดการเรียนรู้หรือยังเอ่ย
เห็นเรียบร้อยแล้วครับ
อ่าโอเคครับ อ่าทีนี้ก็ การที่โรงเรียนศึกษาทุนชุมชนนะคะก็เหมือนออกไปศึกษาบริบทเนาะรอบของโรงเรียนเนี่ยค่ะมันมีอะไรบ้างนะที่เราจะเอามาเชื่อมเนาะเอามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะให้กับนักเรียนได้บ้างนะคะเนาะชื่อมันก็บอกแล้วว่ามันเป็นทุนที่มีอยู่ในชุมชนเนาะพอเราพูดถึงคำว่าทุนเนี่ยค่ะเราก็จะนึกถึงงบประมาณอย่างเงี้ยเนาะมีเงินทุนไหมมี ที่จะสนับสนุนให้เราทำอะไรได้บ้างเนาะแต่เนี่ยมันมันไม่ใช่เงินเนาะมันเป็นทุนที่มีอยู่ในชุมชนของเรานะคะเนาะเอ๊ะแล้วมันมีอะไรบ้างนะคะก็ไปรู้จักกันนิดนึงเนาะ อ่า อ่าทุนที่หนึ่งนะคะถ้าถ้ามองนะคะก็จะมีทั้งหมดเจ็ดด้านด้วยกันเนาะอันแรกก็คือทุนเรื่องของทรัพยากรนะลูกมันก็คือพวกแหล่งธรรมชาติต่างๆเนาะอย่างปากพิงเนี่ยค่ะก็มีทั้งแม่น้ำน่าน อ่ามีคลองชลประทานอยู่ด้านหน้าด้านหลังเลยอันนี้ค่ะเราก็จะเชื่อมยังไง เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้เนาะแล้วก็หรือว่า จะเอามาใช้ยังไงในการจัดการเรียนรู้ได้บ้างเนาะให้คุณครูออกแบบหน่วยอย่างเงี้ยนะคะอันที่สองก็คือทุนเรื่องของวัฒนธรรมประเพณี อย่างประเพณีของปักพิงเนี่ยค่ะเขาก็จะมีเรื่องของประเพณีเอ่อ งานบวงสรวงพระเจ้าตากนะคะเนาะก็มีศาลเนี่ยค่ะก็ทำเป็นประจำทุกปีนะคะเนื่องจากเขามีความเชื่อว่า เออไม่ใช่เป็นความเชื่อเนาะก็เป็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะคะว่าเออพระเจ้าตากมา ตั้งฐานทัพนะที่ตรงปากพิงนะคะเนาะแล้วก็อันที่สามเนี่ยจะเป็นทุนภูมิปัญญานะคะเนาะก็เป็นเรื่องของอาหารการละเล่นการทำผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นต่างๆเนาะด้านที่สี่ก็จะเป็นทุนด้านเศรษฐกิจ หรือเป็นอาชีพต่างๆของคนในชุมชนนั่นเอง อย่างของปากพิงนะคะก็จะเห็นชัดเลยเรื่องของการทำเอ่อ ทำนาเนาะแล้วก็เรื่องของการเลี้ยงปลานะคะก็จะเห็นชัดเนาะแล้วก็จะมีอาชีพ ยิบย่อยอื่นๆรับจ้างนะคะค้าขายบ้างนะคะเนาะ อันที่ห้าเป็นทุนองค์กร ทุนองค์กรเกี่ยวกับอะไรก็คือองค์กรต่างๆในชุมชนนั่นเองนะคะเนาะอบตอนามัยนะคะสถานีตำรวจนะคะแล้วก็ เอ่ออสมอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าวัดต่างๆเนาะวัดของแถวปักพิงหรือแถวงิ้วงามเนี่ยค่ะก็มีหลายวัดมากเลยเนาะ สถานที่สำคัญ อ่าอย่างเขาเรียกว่าอะไรนะพิพิธภัณฑ์เนาะที่อยู่ในวัดอย่างเงี้ยค่ะสะพานกระดกหรือว่าพับพาที่ประทับอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นทุนทุนของด้านสถานที่เนาะทุนองค์กรหรือสถานที่ ทีนี้อีกตัวหนึ่งก็คือทุนครัวเรือนเนาะก็คือทุนที่อยู่ในบ้านของนักเรียนนั่นแหละว่าว่าเขามีกิจกรรมงานบ้านมีอาชีพต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะความรู้ความสามารถของผู้ปกครองนั่นเองนะคะที่เราจะเชื่อมเอามาใช้อย่างเช่นเชิญผู้ปกครองโอ้ยผู้ปกครองคนเนี้ยเก่งเรื่องของทำน้ำพริกมากเลยนะเชิญมาเป็นวิทยากรเนี่ยนะคะ อ่าหรือว่าบ้านนี้เก่งจักสานเนี่ยยายเนี่ยยายทำจักสานได้เชิญมาเลยอย่างเงี้ยนะคะ อ่าอันสุดท้ายก็คือทุนเทคโนโลยีอันนี้ค่ะก็ทางปักพิงก็จะไม่ค่อยมี อ่าด้านนี้เราก็จะไม่ค่อยเด่นค่ะอันนี้ก็เป็นทุนนะคะที่เราเชื่อมโยงเอามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนแล้วก็ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ออกแบบกิจกรรมโครงการต่างๆในโรงเรียนนะคะ เพื่อพัฒนานักเรียนด้วย ค่ะ อ่า อีกอันนึง อันนี้อันนี้เป็นเทคนิคเฉยๆนะว่าเอ๊ะแล้วเวลาลงพื้นที่เนี่ยเราจะต้องทำอะไรกันบ้างก็เหมือนเด็กๆเลยนะคะที่จะมาสัมภาษณ์ผอวันนี้ใช่ไหมลูกหนูก็ต้องเตรียมประเด็นประเด็นคำถามจะถามอะไรผอวะเนี่ยเออ ทีนี้ก่อนคุณครูไปลงชุมชนนะคะคุณครูก็ต้องรู้ด้วยว่าจะต้องทำอะไรบ้างเนาะ พาตัวเองไปสู่พื้นที่เป้าหมายก่อนตระหนักว่าตัวเองเนี่ยคือเครื่องมือนะคะเนาะแล้วก็ต้องมีทักษะการสังเกตเก็บข้อมูลเชิงลึกได้นะคะสนทนากลุ่มเป็นนะคะแล้วก็จัดเวทีเปิดรับฟังข้อมูลรวบรวมเอกสารอันนี้เป็นทฤษฎีเนาะ ก็คือ เตรียมต่างๆให้พร้อมเนาะทั้งเครื่องมือทั้งทักษะการฟังการสนทนาต่างๆเพื่อไปเก็บข้อมูลนะคะเนาะ กับชาวบ้าน อ่านี่ก็เป็นทักษะย่อยๆนะคะเนาะแต่ว่าเดี๋ยวสไลด์นี้ถ้าพวกเราอยากได้เดี๋ยวเราจะส่ง ส่งให้ นนทวัฒน์นะลูกเนาะ
ครับครับ
เออเราทำลายกันเนาะ โอเค
ได้ครับ
อ่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือ Social Map คร่าวๆนะคะเนาะ อ่ะทีนี้พาชวนไปดูอีกอันนึงเนาะ อันสุดท้ายละ
ได้ครับ
อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นบริบทจริงของปักพิงนะคะเนาะ ที่เราเราเอามาเชื่อมเอามาใช้เนาะ อันนี้ก็เป็นภาพ อ่ะ เด็กๆเห็นเป็น PowerPoint สีม่วงอยู่ไหมลูก
เห็นครับเห็นครับ
อ่า โอเคครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่อง อ่า เป็น Google Map เนาะ ที่พวกเรา เออ ที่โรงเรียนนะคะ ทำให้เห็นภาพกว้างว่า เอ้ย ตรงไหนของชุมชนเราบ้าง บางทีเราอยู่แค่ในโรงเรียนเนาะ ขี่รถวนๆอยู่แถวโรงเรียนแถววัดอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้เห็นภาพชุมชนใหญ่ อย่างกระชังปลาเนี่ยค่ะ สีดำๆเล็กๆเนี่ย เราก็ไม่เคย ไม่ได้เคยไปขี่รถเลาะแถบนั้นเลยนะคะเนาะ มีทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ฝั่งกระชังปลา อ่า ก็จะเห็นที่ต่างๆนะ สถานที่ต่างๆ ศูนย์ หรือว่าสวนต่างๆที่อยู่ในชุมชนนะคะ ก็เป็น เป็น เป็นแผนที่ชุมชนง่ายๆนะคะ ก็ปักหมุดได้ อ่ะ ทีนี้เราก็มาลงรายละเอียดหลังจากที่เราไปศึกษาชุมชนมาแล้วเนาะว่าเออ ในเรื่องของของดีในชุมชนกับคนเก่งในชุมชนเราเนี่ย มี มีอะไรบ้างนะคะเนาะ ประเด็นของเราก็เรื่องปราชญ์ชาวบ้านนะคะ ในการทำขนม ขนมหม้อแกงเนี่ยเป็นของดีที่ไปโอท็อประดับประเทศเลยเนาะ เราก็ไปดูซิว่า เอ๊ะ เราใครล่ะพาไปค่ะ ก็จดบันทึกเก็บข้อมูลมาเนาะ เรื่องศาลหรือว่าประวัติความเป็นมาของของสมเด็จพระเจ้าตากสินไปถามใครล่ะ ก็ถามเจ้าวาดไงกับคุณครูวัชรินทร์นะคะเนาะ เรื่องงานจักสานดอกไม้จันทร์ถามใครอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้เราก็ไปเก็บข้อมูลมาถามพวกอสมนะ ถามแกนนำของชาวบ้านเขาก็จะบอกเราเนาะ อ่ะ นี่ก็เป็นประเด็นต่างๆเลยนะคะ ใน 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 กลุ่มของของดีในชุมชนกับคนเก่งในชุมชนนะคะ ก็เก็บข้อมูลไว้นะคะ เนี่ย เยอะแยะเลยนะ ไม้กวาดทางมะพร้าว แกงขี้เหล็กอะไรเขาก็จะบอกเนาะว่าใครเก่งอะไรบ้างเนี่ยค่ะ การแห่ เอ่อ การแหล่เพลงเนี่ยค่ะ บางทีเราก็ไม่รู้เลยนะ ถ้าไม่ถามเขาอย่างเงี้ยค่ะ พอเราไปถามมาได้เราก็มา สรุปข้อมูลไว้เนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของภูมิประเทศนะคะ พอเราได้ข้อมูลต่างๆพวกนี้มาเสร็จแล้วใช่ไหมเนาะ เราก็จะมาทำเป็นปฏิทินชุมชนนะคะ เพื่อจะเตือนว่าไอ้กิจกรรมต่างๆในชุมชนของเราเนี่ย มันมีในแต่ละ ในแต่ละ ในปีของเราในหนึ่งปีเนาะ มีสิบสองเดือนเนี่ย กิจกรรมไหนจะลงช่วงไหนบ้าง เออ เราก็ทำไว้อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเอาไว้เป็น ปฏิทินให้เราดูว่าเราจะจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับช่วงเดือนแต่ละเดือนยังไง เนาะ หรือออกแบบหน่วยการเรียนรู้ให้เชื่อมกับกิจกรรมต่างๆของชุมชนหรือทุนชุมชนยังไงได้บ้าง เนาะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นอีก อีกเทคนิคนึงที่เชื่อว่า ในพิโลกเขตหนึ่งเนี่ยก็จะมีปักพิงแล้วก็มีหนองกุลาเนาะที่ทำคล้ายๆกันค่ะ ที่เป็นการศึกษาทุนชุมชน ค่ะ โอเค มีใครอยากถามเพิ่มเติมอะไรไหมลูก ถามได้นะเหมือนประเด็นมีเยอะแยะกว่านี้ไหมในหนังสือ
เอ่อเหมือนทางอาจารย์เขาจะอยากรู้แค่สามประเด็นหลักๆที่เกี่ยวกับรายวิชานี้
หลักๆก็จะมี ครับหลักๆก็จะมีประมาณนี้แหละครับ
อ๋อ โอเคครับ อ่ะโอเคครับลูกงั้นก็ไม่กวนพวกเราแล้วเนาะจะได้พักกัน
ครับ
แล้วพอจะ
ก็ต้องขอขอบคุณท่านผออีกทีนะ
ได้ครับ
ครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณท่านผอมากครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวรบกวนท่านผอเอ่อถ่ายรูปร่วมถ่ายภาพร่วมกันหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยว รบกวนครับ โอเคครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับลูก
ขอบคุณครับ
อ่า